ยินดีต้อนรับกลับสู่ออโต้การเดตซึ่งเราขอนำเสนอรถรุ่นใหม่ๆที่โดดเด่นที่สุดและบางครั้งก็เป็นรุ่นที่เหนือความคาดหมายที่สุดจากองค์การยานยนต์และวันนี้เรามีรถที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการนั่นคือ isuzu pickup sport ปี2องพนี่นี่ไม่ใช่เพียงแค่การปรับโฉมหรือปรับดีไซน์ใหม่เล็กน้อยสิ่งที่ isuzu ทำกับ pickup sport ปีองพนี2สนั้นโดดเด่นสะดุดตายอย่างแท้จริงเสียงดังกระหึ่มแข็งแกร่ง,ข,งขึ้นและดูดันกว่าที่เคยมีมาในแบรนด์นี้มาดูกันเลย ตอนนี้อีซูซุไม่ใช่น้องใหม่ในวงการรถกระบะอันที่จริงแล้วอีซูซุเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เก่าแก่ที่สุดในวงการแม้ว่าจะไม่ค่อยเป็นที่รู้จักมากนะักโดยเฉพาะในตลาดที่ฟอร์ดโตยโยต้าและเชลเล็ครองตลาดอยู่แต่อย่าเข้าใจผิดว่าอีซูซุพิกัสสปอร์ตปี2 0 2 6กกำลังก้าวขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดมุ่งมั่นที่จะดึงดูดความสนใจและอาจรวมถึงส่วนแบ่งทางการตลาดในตลาดที่มีการแข่งขันสูงกว่าที่เคยเป็นมา เริ่มจากการออกแบบก่อนเพราะนั่นคือสิ่งที่ดึงดูดใจคุณก่อนพิกัสสปอร์ตปี2 0 2 6ได้รับการปรับโฉมใหม่หมดจดตั้งแต่ต้นด้านหน้าโดดเด่นดูดันเฉียบคมและเหลี่ยมมุมกระจังหน้าสีดำสนิทที่ทอดยาวไปทั่วทั้งด้านหน้าไฟเลดเดียบางเฉียบทันสมัยราวกับรอยผ่าให้ความรู้สึกดูดันดูดันด้านล่างมีช่องดักอากาศที่ใช้งานได้จริงเสริมความสปอร์ตไม่มีช่องระบายอากาศปลอมๆฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบอย่างประณีตด้วยเส้นสายที่โดดเด่นและส่วนนูนที่แข็งแรงบ่งบอกถึงพลังกาลังที่ซ่อนอยู่ใต้ท้ทองรถแล เมื่อพูดถึงพละงกำลังเราจะมาพูดถึงตัวเลือกเครื่องยนต์กันต่อแต่ขอพูดถึงรูปลักษณ์ภายนอกก่อนรูปลักษณ์ภายนอกยังคงความสปอร์ตตามหลักอากาศพลศาสตร์แต่ยังคงความแข็งแกร่งซุ้มล้อที่แข็งแกร่งสีตัวถังภายนอกและล้ออลลอยด์ขนาด20นิ้วทําให้รถกระบะคันนี้ดูโดดเด่นสะดุดตาส่วนด้านท้ายก็โดดเด่นไม่แพ้กันด้วยไฟไท้ายเลเรรูปตัว C แบบใหม่ประตูท้ายดีไซน์ใหม่ พร้อมสปอยเลอร์ในตัวและกันชนหลังดีไซน์ดูดันไม่ว่าจะมองจากด้านหน้าหรือด้านหลังรถกระบะสปอร์ตปี2026ก็ต้องการความเคารพตัวเลือกสีอีซูซุนำเสนอชุดสีใหม่ด้วยเฉดสีอย่าง c o m m t e r Storm Crimson Blaze และรุ่น Limited Edition Midnight Copper ที่โดดเด่นปนอย่างแท้จริงภายใต้แสงไฟเมืองจับคู่กับสีดำและโครเมียมเข้มรถกระบะคันนี้จึงโดดเด่น สะดุดตาภายในห้องโดยสารยิ่งน่าสนใจยิ่งขึ้นรถกระบะสปอร์ตปี2 0 2 6นําำเสนอความประณีตที่เราไม่เคยสัมผัสได้จาก isuzu ในอดีตแผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลทั้งหมดพร้อมแผงหน้าปัดขนาด12นิ้วที่สามารถปรับแต่งโหมดการขับขี่สถิติสมรรถนะและข้อมูลระยะไกลสำหรับการขับขี่แบบออฟโรดได้หลากหลายตรงกลางเป็นระบบ infotainment หน้าจอสัมผัสขนาด13นิ้วขับเคลื่อนด้วยยุ่ยล่าสุดของ isuzu ซึ่งขณะนี้รองรับ apple carplay แบบไร้าสาย Android Auto การอัปเดตแบบไร้าสายและแม้แต่ระบบสั่งงานด้วยเสียงใหม่ที่ตอบสนองต่อคำสั่งภาษา,ษาธรรมชาติเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังและแอคแคนเทอร์เยตด้วยตะเข็บสีตัดกันเห็นได้ชัดว่าสร้างขึ้นเพื่อความสะดวกสบายแต่ออกแบบมาเพื่อให้คุณจำได้ว่านี่ยังคงเป็นรถกระบะสปอร์ตไฟสองสว่างรอบทิศทางระบบเสียงรอบทิศทาง10ลำโพงจากฮาร์มเินและระบบปรับอากาศแบบดูอันโซนช่วยเพิ่มความรู้สึกพรีเมียมและใช้แล้วอิสูสุได้เข้าร่วมเกม การชาร์จแบบไร้สายด้วยแท่นชาร์จเร็วที่ด้านหน้าและพอร์ต USB-C ที่ด้านหลังตอนนี้มาพูดถึงสมรรถนะกันบ้างเพราะตราสัญลักษณ์สปอร์ตไม่ได้มีไว้แค่โชว์เท่านั้นภายใต้ฝากระโปรง Isuzu Pickup Sport ปี2026มี2ตัวเลือกหลักประการแรกมีเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์3.0ลิตรที่ปรับปรับ